เสื้อสีมงคลมีแล้วกระเป๋ามงคลก็มีแล้ว แล้วมีรถสีมงคลกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ พบกับตองบอยรถบ้านสำหรับรีวิวรถวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าสายมูหรือว่าใครที่กำลังมองหารถยนต์สีสันสวย สีโดนใจนะคะ ไม่ควรพลาดรถยนต์คันนี้ค่ะ นั่นก็คือเจ้า Toyota Yaris Ativ 1.2 Sport ปี 2020 ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นรุ่นสปอร์ตในปี 2020 มาพร้อมกับสีแดงสด แดงที่สวย แดงที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังมีสีดำเงาสลับทำให้น้องนะคะ ดูดุดัน ดูเท่ แล้วก็เสริมความสปอร์ต ความฮอตเข้าไปอีกค่ะ บอกเลยนะคะ ในส่วนหน้าของน้องเนี่ยโคมไฟใสกริบไม่มีรอยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยสีดำเงาเข้ากับสีรถที่เป็นสีแดงเนี่ยสุดๆ เสริมความหล่อกันไปเลยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยสี two-tone ขนาด 16 นิ้ว ยางนะคะ สภาพดีค่ะ บอกเลยใครได้ไปใช้งานต่อได้อีกยาวค่ะ มาในส่วนของกระจกแล้วก็ไฟด้านข้างนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้าสามารถพับเก็บได้ค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามี part แต่งมาให้แล้วแบบกรุบกรุบค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าต้องชอบส่วนนี้มากๆค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ย ติดตูดเป็ดมาให้แล้วเป็นตูดเป็ดสีดำแล้วก็เข้ากับตัวรถสีแดงทำให้รถเนี่ยดูเข้ากันแล้วก็ดูสปอร์ตเสริมความหล่อมากยิ่งขึ้นค่ะโคมไฟด้านหลังนะคะ ใสกริบมากเลยค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ เจ้าตัวเนี้ย สามารถเปิดห้องเก็บสัมภาระได้ด้วยกุญแจค่ะ คุณลูกค้าคะต้องบอกเลยค่ะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ต้องชอบมากๆค่ะ เปิดมานะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างมาก ห้องเก็บสัมภาระของตัวนี้นะคะ ก็คือไม่แพ้ตัวแฮชแบ็ก5ประตูเลย สามารถเก็บของหรือว่าจะบรรจุอะไรก็ได้นะคะ ขนาดใหญ่มากเลยค่ะ จริงๆค่ะ แล้วเดี๋ยวตองจะพาไปดูกันในส่วนของด้านในนะคะ ไปค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
มาในส่วนด้านในกันบ้างนะคะ บอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังสลับผ้าสภาพดีง่ายต่อการดูแลรักษาค่ะคุณลูกค้า แล้วก็เกียร์ของเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มีที่วางแก้วให้ 2 ตำแหน่งนะคะ หน้าจอวิทยุตรงนี้บอกเลยค่ะ ว่าเป็นหน้าจอสัมผัสเดิมจากศูนย์ แล้วก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะแอร์ตรงนี้ค่ะเป็นแบบดิจิตอลนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะคุณลูกค้าและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยค่ะว่ามีครบจบจริงๆสำหรับน้อง Yaris Ativ ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันด้านในหรือสีสันด้านนอก และฟังก์ชันอื่นๆในการใช้งานนะคะ ครบหมดทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวตองจะไปบอกราคาด้านนอกกันนะคะ สำหรับราคาเจ้าจี๊ดตัวนี้นะคะอยู่ที่ 429,000 บาทค่ะ แต่มันจะธรรมดาไปไม่ได้เมื่อคุณลูกค้ามาซื้อกับเรา บอยรถบ้านมีโปรโมชั่นช่วยคุณผ่อน 6 เดือนในช่วง 6 เดือนแรกนะคะ คุณลูกค้าจ่ายเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้น และแค่นั้นยังไม่พอบอยรถบ้านยังแถมเจ้าตุ๊กตาหมีตัวโตๆตัวนี้ไปนอนกอดกันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ได้ที่เพจบอยรถบ้านหรือ Line แอดบอยรถบ้านค่ะ หรือใครที่อยาก walk in เข้ามานะคะ ได้เลยที่สาขาใหญ่เพชรบุรี หรือจะเป็นชะอำหัวหินและราชบุรีค่ะ สุดท้ายนี้ก็มีครบจบทุกรุ่น ขอบคุณค่ะ